สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะวันนี้คุณผู้ชมอยู่ผม Mister IV นะฮะวันนี้เราอยู่เกม Minecraft นะครับผม ใน mod Pixelmon นะฮะหรือว่าเป็น Pokemon นั่นเองนะครับผมโอเค หลายๆคนคงรู้เรื่องกันแล้วผมไม่ขออธิบายแล้วกันนะฮะเพื่อความรวดเร็วนะโอเคมาถึงเราจะมาเลือกตัว Pokemon กันนะฮะ ซึ่งที่ฮิตกันมากๆนี่ก็จะเป็นธาตุไฟกับธาตุน้ำแต่ว่าผมจะลองเลือกธาตุพืชและตัวที่ไม่ฮิตที่สุดฮะตัวนี้ฮะฮิตน้อยมากไม่ค่อยเห็นเขาใช้กัน นี่นะครับผม ภาษาอังกฤษมันชื่อว่าอะไรนะเมื่อกี้ฟังไม่ทันเอาใหม่ Turtle Tree อะไรสักอย่างวะนะแต่ว่าชื่อภาษาญี่ปุ่นมันชื่อว่านาเอโทรุนะฮะโอเค แป๊บนึงนะผมไม่ได้เอดีชื่อ อ๋อไม่ได้ใส่ชื่อไว้นะฮะโอเค ช่างมันโอเคเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมใน Minecraft Pixelmon ใน story ใหม่นี้นะฮะ มาถึงเราก็เก็บ Apricot Apricot ที่เอาไว้ทำบอลนะทำบอลนะครับผม โอเค มาถึงตอนแรกผมแนะนำให้คุณผู้ชมหา Pokemon Center ซึ่งหายากสัสๆก่อนนะฮะอุ้ยนักตกปลาอุ้ยอะไรวะเนี่ย ไบลอนเหรอไบลอนอะไรสักอย่างนะอันนี้สกอตนะสกอตที่นี่ใช่ไอที่อยู่ในทีฟอเรสป่ะไอที่มันเร็วๆอ่ะ อันนั้นสเกล แม่งไม่มีใครแก้กูเลย <laughs> โอเคไปต่อฮะ โอเคมาถึงเราก็เจอกับไม้ต้นไม้มากมายไก่กองแล้วก็เจอผู้คนนะฮะ โอเคไปขุดฟักทองกันก่อนนะครับผม โอเคนะฮะ ขอโทษคุณผู้ชมที่หายไปนานนะครับผมแต่ตอนนี้ผมกะว่าจะกลับมาอัพคลิปแบบว่าให้โอเคขึ้นเวลาให้มันไล่เลี่ยกันมากขึ้นนะฮะเพื่อที่ว่าจะได้เป็น <laughs> อะไรสักอย่างนะแบบ โอเคฮะเมื่อกี้เกิดอาการกระตุกสัสๆนะแป๊บนึงนะ ขออนุญาตตั้งค่าอะไรเล็กๆน้อยๆสักครู่หนึ่งนะฮะ เสียงมันจะเป็นนะครับผมตั้งค่ากราฟิกเล็กๆความสว่างนี้นะใช้ VSync แนะนำว่าอนุภาค ลดลงดีกว่านะฮะระยะการมองเห็น 8 ธรรมดานะ frame rate นะครับอยู่ที่150 fps พอความเร็วในการคำนวณครับ3ลดลงมาพอสมควร แต่แม่งจะค้างตอนนี้เนี่ยแหละ โอเคนะฮะแม่งค้างนะโอเคแต่ว่าผมปรับให้มันไอ้นี่ขึ้นนะฮะเลื่อนขึ้นนิดนึงนะฮะโอเค ต่อนะครับ เก็บ apricot ไปเรื่อยๆฮะหา Pokemon Center ตัดต้นไม้ไป เรื่อยๆเลยนะเสียงภายนอกเข้าขออภัยนะฮะ Pokemon Center มันหายากขึ้นนะคุณผู้ชมฮะคือ mod เนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดเป็นเวอร์ชัน 3.4.0 นะฮะแล้ว Pokemon Center มันหายากผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ Pokemon Center มันหายากนี่เป็นที่ตัว mod หรือว่า อะไรยังไงแต่ว่าผมคิดว่า มันหายากก็คือมันมีนะผมเคยลองแบบเล่นแบบครีเอทีฟแล้วมันมีแบบบินหาแต่ก็แล้วก็เจอแต่ทุกครั้งที่ผมเล่น Survival ผมแม่งหาไม่เจอสักรอบนะโอเค ไปกันต่อกันเลยนะผมแล้ว Pokemon มันหายากอะไม่ได้ Pokemon หายากอย่างนั้นนะคือ Pokemon แต่ละตัวมันหาค่อนข้างยากอะ หาไม่ค่อยเจอเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า โอเคฮะตัดกันต่อไป โอเคผมว่าเรา part แรกนี่คือเราอาจจะยังไม่ต้องหา Pokemonเซ็นเตอร์ก็ได้นะเพราะว่า ไอ้นี่เพราะว่ามันหายากเดี๋ยวค่อยไปตามหาที่ part อื่นหรือไม่ก็อาจจะทำที่ฮิว Pokemon เองเลยเพราะว่าผมจำได้ว่าในเว็บมันมีบอกอยู่นะ โอเคเมื่อกี้เห็นได้ยินเสียงตัวอะไรสักอย่างคุณผู้ชมได้ยินไหมฮะ อยากรู้ว่าเสียงเข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ได้ test ก่อน cast นะฮะ ตั้งแต่ไม่ได้ cast นานนี่ไม่รู้ว่า ตัวไอ้นี่มันจะอันนี้ว่าซูแบทเอา โดนไอ้นี่เฉยมีท่าเดียว tackle จัดไปสีแดงแล้ว tackle อีกทีนึงชนะนะฮะโอเคเรียบร้อย รับไป13 EXP นะฮะ ได้เนื้อเน่าได้ Rotten Fish มานะฮะโอเคโอ้กระตุกกระตุกมากๆเป็นหนึ่งนะผมต้องทำการตั้งค่ากราฟิกแบบไอ้นี่เลย ไม่ปิดไปนะฮะ มันจะไปปรับขนาดเมนูเป็นอัตโนมัติ ปานกลางไปแล้วผมขนาดใหญ่อัตโนมัติไป โหมด3มิติปิดครับแสงนวลสูงสุดปิด ขั้นต่ำไปแล้วนะกราฟิกเอาเป็นแบบว่าเร็ว ดีกว่านะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระตุก โอเคฮะอาจจะเลื่อนขึ้นนิดนึงนะ โอเค ภาพอาจจะไม่ค่อยสวยนะคุณผู้ชมคือผมใช้ตอนนี้ผมใช้โปรแกรมแฟบอัดนะฮะทำให้แหลก เล่น Pokemon ธรรมดาไม่แหลกแต่ผมพออัดไปด้วยแล้วก็ คอมผมไม่ค่อยได้ใช้แฟบไงมันอาจจะยังไม่ชิน นะฮะปกติผมจะใช้ Action แต่ว่า Action ผมมีปัญหาผมเลยต้องใช้แฟบแทน นะเบาเสียงลงสักครู่นะครับผม แม่งไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านริมน้ำนะเพราะว่าอาหารผมค่อยๆหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นสร้างบ้านริมน้ำมาจะโอเคนะครับ ต่อกันเลย นะฮะ โอ้ยกระตุก กระตุกจังวะ วางโต๊ะครับครับที่ขุดกันก่อนนะฮะ ที่ขุดกันก่อนเลยนี่ ที่ขุดนะฮะ ไม่ใช่อย่างเงี้ย แล้วก็แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ปาบแล้วก็ ปาบเอาให้โอเค เดี๋ยวผมจะใช้ตรงนี้เป็นพื้นที่สร้างบ้านชั่วคราวนะฮะ เผื่อใครอยากเล่นผมจะให้ seed ไว้แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะ เนี่ย seed นะฮะใครอยากเล่นนะฮะ pause คลิปไว้ก่อนนะฮะใครที่เล่น Pixelmon นะฮะ pause คลิปไว้ก่อนก็ได้นะฮะแล้วก็ก๊อป seed ไว้ถ้าอยากเล่นแบบเดียวผม นะฮะโอเค นาเอโทรุนี่ก็อยู่นิ่งๆเงียบๆ หลายๆคนอาจจะอยากให้ผมใช้ Pokemon ไฟนะเพราะว่ามันเป็นแบบท่าที่ฮิตที่สุดใน Pokemon เริ่มต้นตัวอะไรนะชาแมนเดอร์หรือว่าฮิโตคังเงะเนี่ยฮิตมากนะครับผม แต่ว่าผมคิดว่ามันจะไปซ้ำคนอื่นเลยเลือกตัวนี้มาโอเค เฮ้ยมีฐานด้วยแหละขุดฐานกันก่อนเฮ้ยด้านล่างมีเป็นเหมืองเลยอ่ะ เฮ้ยไอ้นี่มันแร่ที่เราใช้ทำอันนี้นี่ที่มันมีแค่ใน mod นี้ โอเคเดี๋ยวเรามาขุดถ่านขุดหินขุดอะไรกันก่อนฮะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะตายเพราะมอนตีครับเพราะว่า Pixelmon ไม่มี monster นะฮะ มีแต่ Pokemon นะฮะ แล้วเวลาเราฆ่า Pokemon บางตัวได้มันก็จะมีของ drop อย่างเช่นเมื่อกี้ผมฆ่าซูแบทไปนะผมเลยได้เจ้านี่มานะฮะ เพลงมาละ โอ้โห เสียงเพลงมันสุดยอดจริงๆนะฮะ เสียงมันเหมือนริงโทนโทรศัพท์ผมเลยมีใครโทรป่ะมีใครโทรมาป่ะเนี่ยไม่มีนะโอเค นะเสียงมันเหมือนกันมาก ขุดกันต่อไปนะฮะ <laughs> เสียงเพลงมันดูแบบเร้าใจจริงๆ ตัดไปขุดไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้14ก้อนแล้วก็เหมาะแก่การเอาไปทำอย่างคนอย่างนี้ได้แล้ว ขุดต่อไปขุดต่อไปผมจะต้องทำการปรับเสียง บล็อกให้ลดลงฮะ ตัวโน้ตอันนี้สิ่งมีชีวิตอันนี้สภาพแวดล้อมผู้เล่นสิ่งมีชีวิตศัตรูสภาพอากาศ ให้มันน้อยลงมาฮะเผื่อมันจะช่วยให้มันไอ้นี่ขึ้น ก่อนนะ มันเหมือนไอ้นี่ ช่างมันไม่เป็นไรนะฮะโอเค มาต่อกันเลย ทำจอบมันก่อนนะฮะ จอบเอ๊ะ มันคลาดหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคจอบนะฮะจอบไม้ โอเคฮะ หาซีดเพิ่ม อันนี้ผมลง Resource Pack ของ Pixelmon มานะครับผม สนใจก็ไปลองหาโหลดกันได้นะให้มันเพิ่มอรรถรสในการนี้ไป โอเคฮะเราจะมาทำการรอเจ้าข้าวโตกันนะฮะแล้วระหว่างรอเจ้าข้าวโตเราก็จะมาทำการปลูก แอปพลิคอตนะฮะปลูกเล่นๆก่อนหน้านี้ ปลูกตรงนี้แล้วกันนะฮะเพื่อเป็นการ ไอ้นี่ ให้ไกลกับข้าว ไม่รู้ให้ไกลเพื่ออะไรปลูกใกล้ๆก็ได้ นะ ผมอาจจะทำพื้นที่ตรงนี้ให้กลายเป็นไอ้นี่ไปเลย นะบ้านแบบบ้านแสนสุขของผมอะไรอย่างเงี้ย ขุดกันไปก่อนนะ เอ้ยตรงนี้ก็มีเหมืองนี่โอ้โหเหมืองใหญ่ด้วยเลวีนปะ เออเนี่ยเลวีนเลยอ่ะนะฮะอุ้ยแร่ทำไมไม่ค่อยเจอเหล็กเลยไม่เจอเหล็กกูก็ทำบอลไม่ได้เอ้ยเจอแอปพลิคอตสีแดงละ นะฮะ การผจญภัยในวันนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะเฉยๆ <laughs> ยังไม่ได้ออกผจญภัยเลยนะฮะ เรามาคุยกันเรื่อง Minecraft Remake อันนั้นก่อน Minecraft Remake ผมจะพักโปรเจกต์นะครับเพื่อว่าผมจะได้ ทำ Pixelmon ให้มันนานๆไปคือ Minecraft ไอ้รีเมคอันนั้นอะ part แรกอะฮะคือผมจะไม่หยุดทำนะแต่ว่าผมแค่จะพักยาวเฉยๆนะผมจะทำ Pixelmon ให้มันยาวไปก่อนแล้วค่อยกลับไปทำรีเมคคือจะเล่น Pixelmon ให้จบไปเลยแล้วค่อยไปทำรีเมคอีกทีเข้าใจตรงกันนะฮะประมาณนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่รอ Minecraft Remake อยู่นะฮะกรุณารอไปก่อนนะขออภัยจริงๆแต่ว่าผมลบตัวเกมเก่าทิ้งไปแล้วโหลดตัวนี้มานะคือ ยังไงดี ผมจะเล่น Minecraft กับเพื่อนไง Minecraft Pixelmon แต่ทีเนี้ยคือเราเปิดแลนแบบมันแบบเป็น mod กันไม่เป็นนะฮะ พยายามหาวิธีก็แล้วแต่คือบางคนก็มีปัญหาเล็กน้อยทำให้ไม่สามารถทำได้นะฮะ ทำให้พวกเราต้องหาเซิร์ฟเล่นกันเองเลยหาเซิร์ฟนี้มาได้ผมขอไม่พูดแล้วกันนะฮะ แล้วก็มีแบบ single player เล่นผมก็เลยอ่ะใช้อย่างนี้แม่งเลยนะฮะ ทำ torch นะปักรอบๆบ้านไม่งั้นมันจะดูมืดเกินไป ผมไม่ได้ปรับ brightness เต็มด้วยนะ ปักไฟตรงนี้ ปักไฟตรงนี้ให้รู้ว่าเป็นเขตบ้านเรานะฮะอุ้ยดูสวยงามมาก <laughs> สวยสวยสวย นะ โอเคด้านในผมว่าทำการปักไฟปากก็ให้ มืดไปขออภัยนะถ้าผมไม่ปรับ brightness ให้มันไอ้นี่ไม่งั้นผมจะไอ้นี่ไม่ได้นะฮะ โอเคฮะขุดต่อไปเรื่อยๆครับไม่มีอะไรมาก โอเคฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาทำการทำ บ้านกันก่อนนะฮะ ทำเตาเผาด้วยนะฮะ ทำเตาเผาครับวางไว้ตรงนี้ ใส่ถ่านเข้าไปก่อนนะยัดถ่านไว้เฉยๆนะฮะโอเคฮะเรามาเริ่มทำบ้านกันก่อนนะฮะขั้นแรกนะฮะเราจะทำการทำบ้านกันแบบว่าเรียบง่ายนะฮะ ทำยังไงดีอะตัดต้นไม้ออกก่อนแล้วกันนะฮะ ตัดต้นไม้กันก่อน <laughs> เพลงเงียบแล้วทางนั้นเพลงมาฮะ เพลงมาแล้วนะฮะ ไอเพลงที่คุณผู้ชมฟังอยู่ตอนนี้ไม่ใช่เพลงของ Minecraft นะอย่าเข้าใจผิดนะฮะ โอเคมาต่อครับ ขุดกันต่อไปนะฮะ มีช่วงนี้ลมแรงมากเลย <laughs> นะโห ช่วงนี้ลมแรงจริงนะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคุณผู้ชมฮะเฮ้ยพระจันทร์สวยงามโหพระจันทร์สวยอะพระจันทร์ดูมันเหมือนครึ่งเสี้ยวแต่มันก็ไม่ครึ่งเสี้ยว มันดูสวยอะแบบเนี้ย ต่อนะตัดต้นไม้ต่อไป เมื่อไหร่จะเจอ Pokemonเซ็นเตอร์อันนี้จริง craft เองก็ได้แต่ว่าถ้าไปเจอ Pokemonเซ็นเตอร์แล้วมันง่ายกว่าไงมันไม่จำเป็นต้อง craft ไม่จำเป็นต้องหาอะไรเลยก็แค่กดจึ๊กจบอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าผมมี Pokemon แค่ตัวเดียวผมจะไป story ต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นผมจะไปที่ต้องจับ Pokemon เพิ่มแต่แม่งไม่มี Pokemon ผมจับไงดูดิผมเจอสักตัวยังอะเจอแต่ไอซูแบทอะที่ให้ไอ้เฮียนี่ออกมาเนี่ย นะครับหาไม่เจอเลยนะ ปาบมาให้ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะมาทำการต่อเติมด้านนอกกันก่อนแล้วด้านในค่อยว่ากัน นะครับ ขุดอันนี้ออกอาจจะทำแบบนี้ ทำแค่ล้อมรอบเฉยโอเคแล้วนะผมว่า โอเคฮะเรามาเริ่มทำบ้านกันด้วยไม้ที่เราขุดมาได้ นะครับผมเริ่มทำบ้านกันเลย ทำไมเสียงบล็อกหายอ่ะอ๋อนี่ไงมาละดีเลยเฉยฮะ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ขุดตรงนี้นะฮะ มันก็แบบนี้ แบบนี้ นี่แบบนี้ แบบนี้แบบนี้แบบ แบบนี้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  เพราะผมใช้ไม้เปลืองมากเลยเอาจริง นะฮะเฮ้ยล่วง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ประมาณนี้ฮะเพราะว่าผมขุดตรงนี้ออกเยอะ ผมจะตรงนี้เป็นที่แบบวางของอะไรประมาณนี้ นี่ดูดีขึ้นมากนะฮะ ดูดีขึ้นตรงไหนวะขุดตรงนี้ออกแบบนี้สิถึงเรียกว่าดูดี โอ้ยบ้านมันไม่สมดุลแล้วเนี่ย โอเคอะประมาณนี้ โอ้ย ใครตีผม โอ้ยใครตีอ๋ออาหารหมด <laughs> กูก็ตกใจใครตีว่าไม่มีมอน โอ้ยโอ้ยพลังชีวิตไปก่อนฮะตอนนี้ต้องกินแล้วต้องกินแล้วเนี่ยตอนนี้เอ้าแม่งปลูกอะไรในบ้าน โอเคฮะปลูกไปก่อนฮะอยู่นิ่งๆนะฮะหิวเร็ว วิ่งเร็วด้วยเอ้ไม่ใช่ อยู่ในน้ำฮะมันจะไม่หิว มั้ง แล้วก็รอแอปพลิคอตโตผมไม่แน่ใจว่าเรื่องแสงนี่ยังไม่แอปพลิคอตโตเร็วขึ้นหรือเปล่านะแต่ก็ปักไว้ก่อนเพื่อความแน่ใจแล้วกันนะ รออีกอุ้ยโตเลย โตแบบต้นกระทิงลึงเหมือนต้นบอนไซ2 1ปาดยังโอเคขึ้นมาหน่อยนะโอเค เหลือแค่ 0.5 ก็ยังดี นะแล้วก็ทำให้ข้าวโตเร็วขึ้นหน่อยก็ต้องปักไฟโจ๊ะเอาให้ ดีขึ้นเยอะเลยนะตอนนี้ข้าวเรา ก็ค่อนข้างดีขึ้น ก็อาจจะลง shader mod มาเพื่อความสวยงามนะฮะแต่ว่ายังตอนนี้ยังลงไม่ได้จริงๆนะฮะไม่งั้นมันจะ lag โคตรๆเลย นะโอเคไปต่อฮะ ต่อกันไปยาวๆนะครับผมกี่นาทีแล้วผมก็ไม่รู้แต่ผมคิดว่าตอนนี้พื้นที่ในคอมผมน่าจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆแบบทรมาน โอเคฮะมาทำฟาร์มกันต่ออีกสักครู่อีกแป๊บนึงเราก็จะตัดจบคลิปกันเลยดีกว่านะครับไม่งั้นคอมผมอาจจะ รับพื้นที่สำหรับคลิปต่อไปไม่ไหว อะไรเทือกๆกันนะฮะโอเค โอ้ย ตอนนี้บ้านเราจะเล็กแค่นี้แต่อนาคตบ้านเราจะใหญ่แบบสุดยอดนะฮะ โอ้ยแบบนี้ แบบนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกล่องอะไรอย่างนี้ฮะ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้แบบนี้ แล้วก็ ครับ เราจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นไม้เลยดีไหมครับคุณผู้ชม เปลี่ยนไปเลยก็ดีเนาะ ผมว่า โอ้ย ใจเย็นๆใกล้จะตายแล้ว นี่ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นไม้เปลี่ยนตรงนี้เป็นไม้อาจจะเปลืองไม้หน่อยนะฮะ แต่ก็ไม่รู้จะทำอะไร เดี๋ยวค่อยไปเก็บเวล Pokemon กันใน part ต่อแล้วกันต่อไปแล้วกันนะเพราะตอนนี้หา Pokemon ไม่ได้จริงๆนะฮะ โอ้ย โอ้ยเอาขวานพัง <laughs> อันที่จริง Pixelmon ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรมากนะฮะ ใครที่รู้เรื่องก็คอมเมนต์เอาไว้เยอะๆ อันนี้ขอเยอะๆเลยนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่นะ สำหรับ Pixelmon นะฮะ รู้แต่ว่ารู้ไม่หมดแล้วกันนะ รู้แค่คร่าวๆว่าตัวนี้มันเป็นอะไรยังไง นะ Pokemon ในตำนานมีอะไรยังไง แต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามัน spawn อะไรยังไง โอ้ย อะไรยังไงเยอะจะว่าอะไรยังไงนะ เอาแม่งเลย โอเคฮะขาบันไดครับ แค่อันนี้พอก่อนฮะ ผมจะหาทำนี้ ค่อนข้างเปลืองนะ แต่ว่า ไม่แย่ ไม่แย่ อย่างนี้ฮะโอเคแล้วก็เอาไม้ตรงนี้มาทำอย่างนี้ แล้วก็เอาอันนี้มาแล้วก็ปาบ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  ปาบมาให้ เอ้าไม่ต้องก็ได้นี่หว่าจริง โง่อีกแล้ว โอเคไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราคราฟมาเพื่อที่จะทำด้านล่างทำตรงเนี้ยไม่งั้นมันจะค่อนข้างที่จะกิน hunger เราค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเราจะทำการทำแบบนี้ฮะ ติด กรรม โอเคฮะ แล้วก็ตรงนี้ทำเป็นประตูนะฮะ แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้อันนี้ตกแต่งบ้านนะฮะเดี๋ยวเช้าเราจะตัดจบคลิปกันเลยดีกว่านะนี่ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมรสนิยมการทำบ้านของผมว่าแม่งแปลกๆเอาวะ เอา หลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าทำไม ประตูผมถึงมาได้3อันนะฮะเพราะว่าอันนี้ผมเล่น 1.7 นะฮะ 1.7.10 นะฮะ อ้าว ขุดทิ้งก่อนขุดทิ้งก่อน ครับเพิ่มครับ เงี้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  อ่ะ <laughs> ทำไมเสียงเปิดประตูมัน <laughs> แม่งโคตรเท่เลยโอเคโอเคเช้าแล้วนะฮะตัดจบคลิปกันก่อนเลยดีกว่านะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามนะผลงานของผมแล้วก็นายเอโทรุนะฮะ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับกดไลค์กด Subscribe กันเยอะๆเด้อ สำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดี